学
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 英语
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 阿拉伯语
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 德语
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 俄语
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 法语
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 韩国语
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 日语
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 西班牙语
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 对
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 明天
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 ความหมายคำที่หนึ่งอ่านว่า
学
คำที่หนึ่งอ่านว่า学学แปลว่า
เรียน
เรียนใช้เป็น verb เท่านั้นนะครับ学แปลว่าเรียนจะเรียนอะไรก็学บวกกับสิ่งที่เราเรียนเลยนะฮะอ่าอย่างเช่นเรียนภาษาจีนก็พูดว่า
学汉语
学汉语คำที่สองครับคำที่สองอ่านว่า
语
英语แปลว่า
语
ภาษาอังกฤษยิงเวลาจำก็เสียงยิงก็เสียงคล้ายๆกับ English 英语
英语
ใช่ไหมถูกไหมคล้ายไหมครับนะ英语กับ English จำแบบนี้นะครับง่ายๆภาษาต่อไปอ่านว่า
阿拉
อาราโบ语ภาษาอาหรับิกอาหรับิกที่ใช้ในทางตะวันออกกลางอ่ะนะประเทศแถวตะวันออกกลางใช้กันต่อไปอ่านว่า
德语
เต๋อหยี่ภาษา
เยอรมัน
เยอรมันอันนี้ก็ชื่อคล้ายๆน้องเต๋อนะตอนนั้นน้องเต๋อชอบเที่ยวเยอรมันก็เลยเต๋อหยี่ภาษาเยอรมัน
ไม่รู้
ไม่เกี่ยวกันถัดไปถัดไปอ่านว่า
หรือ
เอ๋อหยี่เอ๋อหยี่ภาษารัสเซียทำไมตอนนี้เศรษฐกิจรัสเซียก็เอ๋อเลยนะ <laughs> ราคาน้ำมันตกลงมากรัสเซียก็เอ๋อเป็นโรคเอ๋อตอนนี้ก็เลยประเทศภาษารัสเซียเรียกว่าเอ๋อหยี่ถัดมาอ่านว่า
法语
ฝาหยี่
法语
ฝาหยี่
法语
ภาษาฝรั่งเศสอันนี้ก็จำง่ายนะเสียงคล้ายๆกันนะภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าฝาหยี่ฝาหลังเศส ต่อไปเอ่อภาษาเกาหลีครับภาษาเกาหลีอ่านว่า
韩国语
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 韩国แปลว่า ประเทศเกาหลี
อืม
กัวแปลว่า
ประเทศ
ประเทศ 韩国ประเทศเกาหลีที่เราเรียนเคยเรียนไปอ่ะ ถ้าเราพูดประเทศไทยก็พูดว่าอะไร
泰国
ใช่แล้วตัวกัวตัวนี้ใช้บ่อยๆนะ 韩国ประเทศเกาหลี ไทกัวประเทศไทย ถ้าเป็นประเทศอังกฤษก็เป็น
英国
ใช่แล้วตัวกัวตัวนี้จะใช้บ่อยๆนะครับนะ
阿拉伯国阿拉伯国ไม่มี
韩国语จะไม่มีกัวก็ได้หรือแค่韩语ก็ได้
ไม่มีประเทศอะไร 德国
อ่าอันนี้คนเขียนตำราเขาจงใจมาให้เรา
เออเออกัว
สะกิดเราถึงว่ากัวก็ได้นะให้จำกัวเพิ่มอีกคำหนึ่ง
阿拉国日国
ถัดมา
西班牙国
日语
日语
日语ภาษา
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นยืดแปลว่า พระอาทิตย์ ภาษาพระอาทิตย์ก็ภาษา ญี่ปุ่นใช่ไหมดินแดนอาทิตย์อุทัยใช่ไหม ถัดไปภาษาสเปนตัวนี้ก็จำง่ายนะฮะภาษาสเปนอ่านว่า
西班牙语
ใช่ไหมซีปัญญาสเปน ซีปัญญาอยู่อ่าภาษาสเปน
ซี สเปน
ถัดมาคำที่สามฮะคำที่สามอ่านว่า
对
ตุ้ยตุ้ยแปลว่า
ต้อง
ถูกต้อง ถูกต้องไหมก็ไม่ใช่ตุ้ย ถูกต้องไหมพูดว่าอะไรนะ ตุ้ยมา
对吗？
ถูกต้องก็พูดว่าตุ้ยไม่ถูกต้องก็พูดว่า
对不对
ปูตุ้ย คำที่สี่คำที่สี่อ่านว่า
อะไรนะ
หมิงเทียนหมิงเทียนแปลว่า
对不
พรุ่งนี้
เคยได้ยินแต่
เดี๋ยวเราจะเขียนทีละขีดบนกระดานนะทีละขีดบนกระดานจดให้ดีนะครับ
จำไม่เออใช่มั้ง ใช่ปะ 对不起ขอโทษ
คำแรกครับคำแรกอ่านว่า เฉีย แปลว่า เรียนอักษรเฉีย ที่แปลว่าเรียนเนี่ย เวลาเราเขียนสามแต้มแรก 一二三เอ่อ สองแต้มแรกเอียงทางนี้แต้มนี้เอียงทางนี้ สามแต้มนี้คล้ายอะไรครับ
ผมของน้องชาย
ใครผมผมชายไม่คล้ายแล้ว อันนี้คล้ายกรงเล็บแล้วนะครับ อุ้งมือ ที่ไปหยิบของอยู่มันต้องเอียงอย่างนี้ถึงคล้ายอุ้งมือนะถ้าใครเอียงอย่างอื่นจะไม่คล้าย นี่เป็นอุ้งมือ และตรงนี้คล้ายอะไรครับ หลังคา หลังคาบ้านก็ได้ หลังคาโรงเรียนก็ได้ ข้างล่างเคยเรียนแล้ว ข้างล่างคืออะไรครับ เด็ก อุ้งมือจับใครครับ
จับเด็ก
จับเด็กไปใส่ไว้
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน เด็กที่ไปโรงเรียนวันแรกไปยากไหมครับ ใครเคยออกเข้าไปโรงเรียนวันแรกแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย สมัยก่อนจับไปใส่เลย เอาไปเรียน คำว่าเรียนอ่านว่าอะไรครับ เฉือ เป็น verb นะ จะเรียนวิชาอะไรก็เฉือบวกสิ่งที่เรียนอย่างเช่น เรียนภาษาจีน
学汉
เฉือฮั่นหยู่
学汉语
คุณเรียนภาษาจีนไหม
你学汉语吗？
你学汉语吗？
ง่ายๆแค่นี้เอง คุณเรียนภาษาจีนไหม你学汉语吗เรียนไหมครับ
อืม
เรียนแล้วตอบคำว่าถูกต้อง
对。
对
อ่าคำว่าถูกต้องคำที่สามอ่านว่าตุย ถูกต้อง ฉันเรียนภาษาจีน พูดว่าตุย我学汉语คำว่าอัวคำว่าอัวที่แปลว่าฉันน่ะ มันคือส่วนหนึ่งของคำว่ารัสเซียอ่าคำว่ารัสเซียประกอบด้วยด้านซ้ายกับด้านขวา ด้านซ้ายเป็นหมวดคน ด้านขวาคืออะไรนั่นเอง อัวที่แปลว่าฉัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเออเป็นแล้วเราก็ต้องเขียนอัวเป็นด้วย โอเคไหมฮะ เอ่อกลับมาดูคำว่าถูกต้อง คำว่าถูกต้องอ่านว่าอะไรครับ ตุย อักษรตุยประกอบด้วยด้านซ้ายกับด้านขวา ด้านซ้ายหมวดอะไรเอ่ย หมวดมือ อันเดียวกับท่านเห็นไหม หมวดมือ อ่ามือ ด้านซ้ายคือมือ ด้านขวาคล้ายอะไรครับ
ไม้เท้าอืม
ด้านขวาเนี่ยคล้ายเบ็ดตกปลาครับ อันนี้เป็นที่จับ ตรงนี้เป็นมือจับ นะอ่าสมัยก่อนทำมาจากไม้ไผ่ใช่ไหม แล้วก็มีด้ายลงมาใช่ไหมนะ แล้วก็ล้อปลามา อักษรตุ้ยด้านซ้ายเป็น มือด้านขวาคล้ายกับ
มือ เบ็ดตกปลา
เบ็ดตกปลา มือถืออะไรนั่นเอง
ถือเบ็ดตกปลา
ถือเบ็ดตกปลาเป็นการทำมาหากินที่สุจริตไหม
ไม่
สุจ
เอา
สมัยโบราณนะสมัยโบราณไม่มีอย่างนี้สมัยโบราณใช่ไหมก็ไปไปปลูกข้าวไปตกปลาถูกไหม ทำมาหากินสุจริตถูกต้องไหม ถูกต้องนะนะสมัยก่อนเนี่ยไปสัมมาเลเทเมาเนี่ย ก็ไม่ดีใครไปนั่งตกปลาเขาโอ้ถูกต้องแล้วนะถูกต้องพูดว่าอะไรนะ ตุย ง่ายๆแค่นี้เอง จำง่ายๆครับคำว่าถูกต้องอ่านว่าตุยถูกต้องไหมถามว่า
มา
ถูกต้องพูดว่า
对
ตุยไม่ถูกต้อง
不对
ตัวตุ้ยก็ใช้แบบนี้นะครับ เอาใหม่เรียนภาษาจีนพูดว่า เฉีย汉语คุณเรียนภาษาจีนไหม
你学汉语吗？
ถูกต้องฉันเรียนภาษาจีน
对，我学汉语。
对我学汉语เอ่อคำว่าพรุ่งนี้ครับ คำว่าพรุ่งนี้เรียกว่าอะไร
明天
หมิงเทียน เอ่อหมิงตัวเดียวแปลว่าสว่างไสว แปลว่ารุ่งโรจน์ก็ได้นะฮะ เทียนแปลว่าวัน เทียนเนี่ย อักษรเทียนเนี่ย คล้ายกับตัวนี้ โอ้ย นะอักษรเทียนเนี่ยคล้ายกับตัวนี้ครับ ตัวนี้คืออะไรครับ
大
อ่าต้าที่แปลว่าใหญ่อักษรต้าที่แปลว่าใหญ่คล้ายกับคนกำลังยืน
กลาง
กางแขนกางขาอ่านว่าต้าแปลว่าใหญ่ คนยืนกางแขนกางขาส่วนตัวเทียนบนหัวมีอะไรครับ
หมวก
อ่ามีก้อนเมฆอีกก้อนหนึ่งก็คือท้องฟ้า เทียนแปลว่าท้องฟ้า อยู่บนหัวของคนยืนกางแขนกางขา เทียนเนี่ยแปลว่าท้องฟ้าก็ได้แปลว่าวันก็ได้สองความหมายเลยคนจีนเข้าใจว่าหนึ่งวันเนี่ยมีหนึ่งท้องฟ้าพอฟ้ามืดปุ๊บก็มองไม่เห็นฟ้าแล้ว เทียนก็เลยแปลว่าวันก็ได้แปลว่าท้องฟ้าก็ได้ นี่ตัวหมิง ตัวหมิง ประกอบด้วยสองส่วนด้านซ้ายกับด้านขวาด้านซ้ายก็คืออะไรนั่นเองครับ พระอาทิตย์ด้านขวาคล้ายอะไรครับ พระจันทร์ เก่งมากเลยนะ คำว่าพระอาทิตย์ภาษาจีนอ่านว่า
日
ยื่ออันเดียวกับยื่อหวี่ภาษาญี่ปุ่น ส่วนคำว่าพระจันทร์ พระจันทร์อ่านว่า
เย่
เย่ เย่แปลว่าพระจันทร์ นี่หมิงเทียนทำไมถึงแปลว่าพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้จะถึงวันพรุ่งนี้ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้
หาพระจันทร์
เราต้องรอให้พระจันทร์มันตกลงไปแล้วพระอาทิตย์ดวงใหม่ขึ้นมาถึงจะเป็นวันพรุ่งนี้เรียกว่าหมิงเทียน
เทียนหมิงก็แปลว่าเมื่อวาน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับ เมื่อวานไม่ใช่คำนี้ เอาละจำให้ดีนะคำว่าพรุ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ
明天
หมิงเทียนทีนี้ฟังดีๆ เมื่อกี้คำถามที่เราบอกว่า คุณเรียนภาษาจีนไหม คุณเรียนภาษาจีนไหมถามว่าไงนะ
你学汉语吗？
ขออีกรอบหนึ่งครับคุณเรียนภาษาจีนไหม
你学汉语吗？
เราใส่คำว่าพรุ่งนี้ลงไปครับ
明
พรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหม
明天你学汉语吗？
เก่งมากอ่า พรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหมพูดว่าไงนะ
明天
你学汉语吗ฟังดีๆนะ พรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหม明天你学汉语吗แล้วถ้าเรากลับกันได้ไหมอย่างเช่น ภาษาไทยเราบอกพรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหมหรือว่าคุณเรียนภาษาจีนไหมพรุ่งนี้
你
อยู่มา เหมือนเดิม
ภาษาไทยอ่ะสลับไปสลับมาได้เห็นไหมคำบอกเวลา แต่ภาษาจีนนะฮะถ้าเป็นคำบอกเวลานะฮะจะวางได้สองตำแหน่ง ตำแหน่งแรกสุดคือหน้าสุดของประโยค ที่เราพูดไปแล้วคือถูกต้องแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งคือหลังประธาน ประโยคนี้ประธานของประโยคคืออะไรครับ
หนี
你
ประธานของประโยคคือนี้ verb คืออะไรครับ
เรียน
学 object คือ 汉语คำบอกเวลาของภาษาจีนวางได้สองตำแหน่งตำแหน่งแรกคือ หน้าสุดของประโยค หรืออีกตำแหน่งหนึ่งคือ
หลังประธาน
หลังประธานหรือหน้า verb นั่นเอง วางได้สองตำแหน่ง เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหมก็ถามได้สองแบบ แบบแรกวางไว้หน้าสุดพรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหมก็พูดว่าอะไรนะ明天你学汉语吗กับอีกแบบหนึ่งวางไว้หลังประธานก็เป็น
你明天
你明天学
学汉语吗？
汉语吗ได้แค่สองที่นะ นะไม่เหมือนภาษาไทยนะ
แต่ส่วนใหญ่เขาใช้อะไรกัน
ใช้ทั้งคู่เลยฮะ ถ้าต้องการขยาย subject ก็วางไว้หน้า subject ถ้าต้องการขยาย verb ก็วางไว้หน้า verb หน้าที่ไม่เหมือนกัน อนาคตค่อยลึกซึ้งกว่านี้นะฮะ ตอนนี้เอาแค่นี้ก็พอ โดยเฉพาะเล่มหนึ่งเนี่ย เขาจะวางไว้หน้าประโยคเกือบตลอดเลย ตลอดเลยล่ะ โอกาสผิดน้อยมาก คือขยาย subject ไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เราไปทำอะไร พรุ่งนี้เราไปทำอะไร เอาล่ะ ถามพร้อมๆกันนะในเล่มหนึ่งเราจะไว้หน้าสุดของประโยคตลอดแล้วกันนะ พรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหม ถามว่าอะไรครับ
明天你学汉语吗？
ตอบอะไรดี
对
เรียนไหม พรุ่งนี้เรียนไหม
不对。
ถ้าไม่เรียนเราไม่เอาปูตุ้ย ปูตุ้ยมันไม่ถูกต้อง เราเอาแค่ไม่
不
เสียงสี่ครับ
不不
ไม่ พรุ่งนี้ฉันไม่เรียนภาษาจีน 不
มี
明天
我
我不学
汉语吗？
汉语ไม่ต้องตามนะ โอเคนะ เริ่มใหม่ ไม่ พรุ่งนี้ฉันไม่เรียนภาษาจีน 不
不
明天我不学
天不学汉语。
汉语ไม่ดีมาก อย่าลืม ไปรอบหนึ่ง ไม่ พรุ่งนี้ฉันไม่เรียนภาษาจีนพูดเองพร้อมๆกันเลย
不，明天我不学汉语。
你学汉语吗？你学汉语吗？
对，对，
对，
我学
我学汉语。อันนี้คือถามเรื่องจริงไม่เกี่ยวกับพรุ่งนี้หรือเมื่อวานหรืออะไร
汉语。
โอเคไหม แค่ใส่คำบอกเวลาไปความหมายก็เปลี่ยนเลยนะ เอาใหม่ เราซื้อถามอะไรตอบอันนั้นนะ你学汉语吗？
对，我学汉语。
明天你学汉语吗？
不
我不学汉语。
学汉语。明天不，明天
不，明天我不学汉语。สองคำถามนะ
不学汉语。
ฝึกสองคำถามนี้นะครับ明天你学汉语吗？
不，明天不学。
我不学汉语。
你学汉语吗？
对，我学汉语。
明天你学汉语吗？
对，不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 ，明明天不学汉语。
เอาแค่สองคำถามนะ เอาให้คล่องก่อนนะ เอาให้คล่อง นึกดีๆนะ ฟังแล้วก็ให้เข้าใจความหมายแล้วก็ตอบนะฮะ你学汉语吗？
对，我学汉语。
明天你学汉语吗？
不，明天我不学汉语。
ดีมากขออีกรอบหนึ่งนะฮะ你学汉语吗？
对，我学汉语。
明天你学汉语吗？
不，明天我不学汉语。
เขากลับหลัง
คนแรกนี่คนแรก
เรารอด
你学汉语吗？
对，
我
学汉语。
明天你学汉语吗？
不，明天我不学汉语。
你学汉语吗？
对，我学汉语。
明天你学汉语吗？
不，明天我不学汉语。
你学英语吗？
对，我学英语。
你学英语吗？
对，
不，
โอเคบางคนเรียนโอเคบางคนเรียนบางคนไม่เรียนใช่ไหมโอเคเราเปลี่ยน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 ภาษาเปลี่ยนภาษา你学阿拉伯语吗？
不，我不学阿拉伯语。
你学法语吗？
不，我不学法语。
你学日语吗？
不，我不学日语。
มีบางคนเรียนอีกใช่ไหม你学汉语吗？
对，我学汉语。
明天你学汉语吗？
不，明天我不学汉语。
你学泰语吗？
对，我学泰语。
明天你学泰语吗？
不，明天我不学汉语。
你学泰语吗？
对，
对，我学泰语。
泰语呢？
泰语。
ยังเรียนอยู่อีกใช่ไหม แล้วบอกว่าภาษาไทยไม่ยากทำไมถึงต้องเรียนเอาใหม่นะตั้งสมาธิดีๆได้ยินอะไรตอบนะ
เห็นหรือเป็นเห็นอะไร
นะครับ
ภาษาไทยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรียนไหม
你学汉语吗？
对，我学汉语。
明天你学汉语吗？
不，明天我不学汉语。
汉语难吗？
很
很难。
你学泰语吗？
不，我不学
泰语。 อ่ะตอนนี้พูดเสียแล้วนะ泰语 สงสัยต้องงง 你学泰语吗？对。
不不，我不学泰语。
你学英语吗？
不，我不学英语。
我不学英语。
嗯，明天你学英语吗？
不，明天我不学英语。
เออนะก็แกรมมาก็หลักๆก็อย่างนี้นะครับคำบอกเวลานะฮะวางไว้ตรงนี้นะฮะเอ่อจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นเราจะถามว่าพรุ่งนี้คุณยุ่งไหม
明天
อ่าง่ายๆแค่นี้เองพรุ่งนี้คุณยุ่งไหมพูดว่า明天你忙吗ซึ่ง忙มันไม่ใช่ verb แต่ก็ใช้แบบนี้ได้นะฮะหรือว่าวางไว้หลังประธานก็เป็นอะไรครับ你明天忙吗แบบนี้ก็ได้ทีนี้คำศัพท์ที่เราต้องท่องอ่ะก็คือเอาคำที่ใช้บ่อยๆด้วยกันนะคำว่าเฉียเนี่ยต้องท่องให้ได้อยู่แล้วคำว่าเฉียแปลว่าเรียน
เรียน
แล้วก็หมิงเทียนแปลว่า
วัน
พรุ่งนี้ภาษาจีนจำได้อยู่แล้วเราท่องภาษาอังกฤษแล้วกันภาษาอังกฤษเรียกว่า
ยิง
英语英语ต้นกุดหายไปเลยเราสิเขียนตรงนี้แล้วกันนะเรียนนะได้ยินเรียนนึกถึงอะไรครับ
กรงเล็บ
อ่ากรงเล็บจับเด็กไปใส่หลังคาต้องมโนแล้วเขียนออกมาได้เลยนะแล้วก็พรุ่งนี้
เล็บจับเด็กไปเรียน
เทีย
อ่าหมิงเทียนต้องนึกถึงพระอาทิตย์พระจันทร์ภาษาอังกฤษ
明天英语
เขียนถูกไหมถูกเนาะแล้วก็ถูกต้องเอาสี่คำพอนะครับนะไม่ให้มโนเยอะนะเห็นใจถูกต้องก็มือถืออะไร
เบ็ด
อ่ามือถือเบ็ดตกปลาใครพร้อมแล้วออกมาได้เลยนะทีละสองคนแล้วกันนะฮะนะครับตัวอื่นท่องท่องต่อที่บ้านเองเนาะเพราะว่าเวลาไม่พอเรียนพรุ่งนี้ภาษาอังกฤษ เชิญเลยครับใครพร้อมแล้วออกมามโนได้เลยนะ สงสัยต้องเอาปากกา ปากกานั้นหัวไม่มีนะ
ในความที่เรากัน
นั่นแหละ เราไม่
หนึ่ง
อ่าเอาจะตุ้ยแต้มตรงไหนไม่แต้ม อ่าตรงนี้ครับ ดีครับ ดีมากเสร็จแล้วสองคน
แล้วก็
ดีครับลบได้เลย
ตัวอยู่ตรงไหน
แล้วก็การบ้านเขียนบทสนทนาเมื่อกี้เลยนะ สองคำถาม
แ
ผู้明天我不学汉语
เขาไม่ลืมเลยอ่ะสองครั้ง
นี่เร็วมากเลย
เออการบ้านที่คัดบทสนทนา
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่หน้าครับที่เมื่อกี้เรา เราซื้อถามอ่ะ
อ๋อ
คุณเรียนภาษาจีนไหม กับพรุ่งนี้คุณเรียนภาษาจีนไหม ถามแล้วก็ตอบไม่เหมือนกันนะ
อะไรวะ
ต่างกันยัง
แล้วหนึ่งโมงจังแรกลืมแล้ว โอ้ สวย สวย
โอเค
เริ่ม
หมดเวลาแล้ว
อืม